สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้เรามาฝึกโยคะกันค่ะ เริ่มจากเรานั่งเหยียดขาไปข้างหน้าทั้งสองข้างนะคะ แล้วเราก็กระดกปลายเท้าทั้งสองข้างเข้าหาหน้าแข้ง นั่งยกอกขึ้นไว้นะคะ กระดูกแนวสันหลังเราตั้งตรง หายใจเข้านะคะ เราค่อยๆวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นทางด้านบนค่ะ พยายามผลักแขนอยู่ข้างใบหูนะคะ หายใจออกก้มลงพับลำตัวไปยืดหลังไปยาวๆนะคะ เอามือจับปลายเท้า และใช้มือทั้งสองข้างดึงปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้งนะคะ ตาเรามองไปทางด้านหน้าอกเรายืดขึ้นไว้ตลอดเวลา สูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจออกค่อยๆก้มลงพับลำตัวนะคะ พยายามกดหน้าผากให้ชิดติดกับหน้าแข้ง ค้างท่าตรงนี้นะคะ 3 ลมหายใจ 3 2 1 จากนั้นนะคะ สูดลมหายใจเข้าเราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น แนบใบหูนะคะ หายใจออกเราค่อยๆคลายแขนลงช้าๆค่ะ คราวนี้นะคะ เราตั้งเข่าซ้ายขึ้นมา เอานิ้วชี้นิ้วกลางมือขวานะคะ ล็อกนิ้วโป้งเท้าซ้ายไว้ สูดลมหายใจเข้านะคะ เราเตะขาซ้ายขึ้น พยายามให้ขาซ้ายตรงนะคะ หายใจออกเราวาดแขนซ้ายไปทางด้านหลัง ตาเรามองตามปลายนิ้วมือซ้ายนะคะ ค้างท่าตรงนี้3ลมหายใจเข้าออก 3 2 1 จากนั้นนะคะเราคลายท่าค่ะ ค่อยๆปล่อยขาซ้ายลงนะคะ คราวนี้เราเปลี่ยนข้างนะคะ ตั้งเข่าขวาขึ้นมา นิ้วชี้นิ้วกลางมือซ้ายล็อกนิ้วโป้งเท้าขวาไว้นะคะ สูดลมหายใจเข้าเราเตะขาขวาขึ้น พยายามให้ขาขวาตรงนะคะ หายใจออกเราวาดแขนขวาไปทางด้านหลัง ตาเรามองตามปลายนิ้วมือขวาค่ะ ค้างท่า3ลมหายใจ 3 2 1 จากนั้นเรากลับมานะคะ ค่อยๆวางขาขวาลงค่ะ ท่าต่อไปกันเลยนะคะ คราวนี้เราตั้งเข่าซ้ายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราเอาปลายเท้าซ้ายข้ามเข่าขวานะคะ สูดลมหายใจเข้าเราวาดแขนซ้ายไปหลังสะโพก หายใจออกนะคะ เราเอาศอกขวาขัดเข่าซ้าย บิดลำตัวนะคะ ตาเรามองข้ามไหล่ซ้ายไป ค้างท่าอีก3ลมหายใจ 3 2 1 จากนั้น เรากลับมานะคะคลายท่าค่ะ สลับข้างนะคะ ตั้งเข่าขวาขึ้นมา เอาปลายเท้าขวาวางข้ามเข่าซ้าย นั่งตัวตรงๆนะคะ สูดลมหายใจเข้าเราวาดแขนขวาไปหลังสะโพก หายใจออกเอาศอกซ้ายขัดเข่าขวา บิดลำตัวนะคะ ตามองข้ามไหล่ขวาไปไกลๆ ค้างท่า3ลมหายใจ 3 2 1 จากนั้นเรากลับมาค่ะ คลายท่านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คราวนี้เราลองมาเกร็งหน้าท้องกันค่ะ ด้วยท่าที่ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ตั้งเข่าทั้งสองข้างขึ้นมา คราวนี้เราเอานิ้วชี้นิ้วกลางนะคะ ล็อกนิ้วโป้งเท้าทั้งสองข้างไว้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกเราเกร็งหน้าท้องนะคะ เตะขาทั้งสองข้างขึ้น พยายามยกอกขึ้นไว้นะคะ หลังตรง ค้างท่าตรงนี้นะคะ สักครู่ค่ะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ พยายามเขม่วหน้าท้องเข้าไป หายใจเข้าออกตลอดเวลานะคะ ห้ามกั้นลมหายใจ ถ้าค้างท่าได้นานก็ค้างเลยนะคะ หน้าท้องแข็งแรงค่ะ ยกอกขึ้นไว้ หลังไม่งอนะคะ ขาตรง แขนตรง คราวนี้เราค่อยๆปล่อยขาลง และเราคลายท่านะคะ เหยียดขาทั้งสองข้างออกไป